เอาละสิอาเซียนมีตะลึง 9 เดือนบอลไทยพุ่ง 99 ของโลก เปิดบทวิเคราะห์อิชิอิปลุกบอลไทยด้วยวิถีบูชิโดทำให้ทีมชาติไทยเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เกิดอะไรขึ้นมาติดตามกัน และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองแบบสุดๆไปในทันทีครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับหลังจากที่สามารถบุกไปชนะเวียดนามได้ถึงบ้าน2-1นะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ในรอบกว่า8ปีที่ผ่านมานะครับการที่ทีมจากอาเซียนจะไปชนะเวียดนามได้นะครับเอานะปัจจุบันเนี่ยมีอยู่แค่2ทีมเท่านั้นนะครับนั่นก็คือทีมชาติไทยของเราที่เป็นการยัดเยียดความปราชัยต่อหน้าเขาเนี่ย3-0 เมื่อ8ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ในปีนี้จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่ามีอินโดนีเซียที่บุกไปยำเวียดนามและเกมล่าสุดก็เป็นไทยครับที่บุกไปเอาชนะเวียดนามได้แต่ วันนี้ผมจะไม่ได้มาขยี้ประเด็นที่เราชนะเวียดนามนะครับเพราะต้องยอมรับว่ามีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจและหลายท่านอาจจะมองข้ามไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับที่ว่ากันว่าเป็นยุคใหม่เป็นสายเลือดใหม่เป็นเจนใหม่เนี่ย ทำไมวันนี้นะครับบอลไทยถึงน่าติดตามและน่าดูชมมากๆนะครับอย่างที่ผมขึ้นเฮดไว้เป๊ะเลย9เดือน อันดับพุ่งไปอยู่99ของโลกแล้วครับ ต้องเท้าความกันแบบนี้ก่อน ตัวของมาซาทาดะอิชิอิเริ่มงานเกมแรกวันปีใหม่เลยนะครับด้วยการนำทีมชาติไทยบุกไปเยือนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็แพ้ไป5-0ผมเชื่อว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ไม่มีใครเชื่อแน่นอนนะครับว่าทีมชาติไทยของเราจะดำเนินและก็สร้างพื้นฐานขึ้นมานะครับได้ชนิดที่น่าสนใจเพราะว่าก่อนที่อิชิจะเข้ามาเนี่ยเราแพ้จีนในบ้านนะครับแล้ว อาจจะมีเกมที่ชนะสิงคโปร์แต่การแพ้จีนในบ้านเนี่ยมันเหมือนเป็นการตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ2ไปเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหมันยากมากเพราะในกลุ่มยังมีเกาหลีใต้อะไรอยู่นะครับแต่อีทีเนี่ยสามารถประคองสถานการณ์ได้น่าสนใจครับวันนี้เนี่ยมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลสถิติหนึ่งที่เห็นภาพชัดๆเลยว่าตลอดผลงาน10นัดตั้งแต่ที่อิชิเข้ามาคุมทีม9เดือนเต็มเนี่ยเขาพาทีมชาติไทยของเรานะครับคว้าชัยชนะได้ถึง3เกมครับแล้วก็เสมอ4นัดแพ้3หลายคนบอกโหทำไมผลงาน10นัดชนะน้อยกว่าเสมอหรือเท่ากับแพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกครับคุณผู้ชมว่า แต่ละเกมที่อิชิอิคุมทีมชาติไทยเจอเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเจอญี่ปุ่นเจอเกาหลีใต้เจออุซเบกิสถานนะครับแล้วแต่ละเกมเนี่ยก็เป็นเกมหนักๆในระดับเอเชียทั้งนั้นนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะ เจ้าตัวยังจารึกชื่อว่านะตอนนี้ยังไร้พ่ายทีมจากอาเซียนซะด้วยนะเจอกับทีมจากอาเซียนเนี่ย ยังไม่แพ้นะครับแล้วไปชนะเวียดนามเนี่ยผมเชื่อว่าได้ใจคนไทยหลายคนแน่ๆนะครับแต่ผมจะไม่ได้มาโฟกัสตรงนั้นครับ เพราะว่าวันนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของจิตวิทยาอิชิอินะครับที่ผมพูดได้เลยนะว่า วันนี้ผมว่านักฟุตบอลในปัจจุบันนักฟุตบอลไทยเนี่ยกำลังจะมี mindset ใหม่ สำหรับพื้นที่ของฟุตบอลทีมชาติไทยไม่ใช่เพียงแค่นักฟุตบอลนะ การที่อิชิอินะครับเข้ามาทำทีมชาติไทยในครั้งนี้เนี่ย เขากำลังเปลี่ยนให้ทีมชาติไทยกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นพื้นที่แห่งเกียรติยศถึงขั้นที่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะ แม้กระทั่งบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในสโมสรไทยลีกเนี่ยก็ต้องหันกลับมาย้อนดูว่าเฮ้ยสิ่งที่อิชิทำเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ เล่าแบบนี้ก่อนนะอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับที่สื่อเวียดนามเนี่ย พยายามจี้คำถามใส่อิชินะครับว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี้ยกระแสในอาเซียนเนี่ยเวลาเนี้ยหันนโยบายมาแปลงสัญชาติโอนสัญชาติให้ทีมชาติของตัวเองแข็งแกร่ง ยกตัวอย่างเช่นอินโดนีเซีย สิงคโปร์นะครับมาเลเซียที่เอาลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติเข้ามานะครับ แถมทีมชาติไทยของเราในเกมที่ชนะเวียดนามเนี่ยนี่สื่อเวียดนามยิงคำถามนะก็มีทั้งนิโก้นิโคลัสมิเคลสันเอเลียสดอเลาะโสโบแขนกัปตันทีมมีโจนาธานเข็มดีมีวิลเลียมไวเดเชอร์แล้วก็พาทริกกูตาฟสันนะครับ ซึ่ง โหเวียดนามถามแรงแต่อิชิตอบได้น่าสนใจเขาตอบแบบนี้ครับ ว่าการใช้ลูกครึ่งมาช่วยยกระดับทีมชาติแบบตรงๆเนี่ยผมไม่สนนะว่าผู้เล่นจะแปลงสัญชาติหรือมีเลือดไทยแท้หรือไม่ผมสนใจเรื่องเดียวคือ นักฟุตบอลเนี่ยสามารถตอบสนองในสิ่งที่เขาต้องการได้เท่านั้นนะครับโอ้โหคำตอบนี้ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะคือถ้ามองดูผิวเผินเนี่ยหลายคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยอีชีใช้ทางลัดนี่หว่าดันลูกครึ่งมาอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่าเอาเข้าจริงๆนะ ผมเองผมก็รู้สึกได้และผมก็เชื่อว่าแฟนบอลไทยหลายท่านรู้สึกได้ว่าช่วงหลังเนี่ยทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเนี่ย เหมือนกับถูกมองเป็นตัวเลือกมากกว่าที่จะต้องเลือก ผมรู้สึกนะ คือหลายครั้งหลายคราวครับที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยต้องการขุมกำลังที่เต็มอัตราศึกอะไรทำนองเนี้ยแต่มันก็ไม่เคยได้แบบที่เราสมหวังเลยนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยกลับมองว่าในยุคของอิชิเนี่ย เขากำลังสร้างบรรทัดฐานอะไรบางอย่างนะครับให้นักฟุตบอลหรือผู้บริหารสโมสรต่างๆเนี่ยได้รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยมันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่พื้นที่ที่อยากจะมาเล่นก็มาเล่นหรือมันไม่ใช่พื้นที่ที่แบบว่าเฮ้ย มาเล่นหน่อยอะไรเงี้ย แต่มันคือพื้นที่ที่ต้องเล่น แล้วปรัชญาของอิชิแต่ละข้อเนี่ยผมเนี่ยก็ชอบวิถีนะผมชอบ สไตล์ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับไม่ได้ชอบดูหนัง AV นะแต่ชอบ ในวิถีบูชิโดนะครับซึ่ง วิถีบูชิโดมันก็คือวิถีของซามูไรนะครับ แล้วหนึ่งข้อที่อยู่ในวิถีของซามูไรที่ผมชอบมากๆนะครับ มันคือเรื่องของเกียรติยศ อันเนี้ยนะครับวิถีบูชิโดเน้นย้ำมากว่า ไม่ว่าจะเป็นนะครับซามูไรที่เก่งขนาดไหนนะครับหาเงินหาทองได้ขนาดไหน สุดท้ายแล้วเนี่ย เกียรติยศสำคัญที่สุดซึ่งเกียรติยศมันมาพร้อมกับความซื่อตรงแล้วก็ซื่อสัตย์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับผมเห็นได้ชัดเลยว่าอิชิเนี่ยพยายามปรับให้พื้นที่ของทีมชาติไทยเราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีวิธีการที่มันชัดเจนมากขึ้นภาพสะท้อนวันนี้ชัดเลยว่า เขา กำลังสื่อสารอะไรบางอย่างให้ประเทศไทยได้รู้ได้ทราบว่าหลังจากที่เราเชื่อว่าวันนี้เนี่ย ในย่านอาเซียนเนี่ยนะครับเราต้องใช้ชุดเต็ม แต่ อิชิเปลี่ยนใหม่นะครับเอาชนะเลยเบอร์2ของอาเซียนเนี่ย ใช้ผู้เล่นที่พร้อมที่สุดอยากเล่นให้กับทีมชาติไทยกระหายมากนะครับไม่สนว่าจะเป็นลูกครึ่งหรืออะไรก็ตามแต่เราเป็นลูกครึ่งนะเราไม่ได้โอนสัญชาตินะเพราะเราไม่มีนโยบายโอนสัญชาตินะครับ แต่ตอบสนองได้แบบที่เขาต้องการ นี่คือสิ่งที่มันชี้ชัดนะครับและผมบอกเลยนะว่าต่อให้เล่นกีฬาประเภทไหนก็ตามนะครับ ประสบการณ์หนึ่งที่มันซื้อไม่ได้นะครับแล้วประสบการณ์หนึ่งที่มันจะกลายเป็นเกียรติยศชั่วนิรันดร์เนี่ยมันคือการติดทีมชาตินะครับต่อให้ได้แบบโหค้าแข้งมารวยร่ำรวยมหาศาลแต่กับพื้นที่ทีมชาติมองอีกแบบหนึ่งไม่ได้ทุ่มเทเพื่อมันหรือบางครั้งก็ปล่อยปละละเลยไปเนี่ย อันนี้มันเป็นสไตล์หนึ่งที่ผมว่าช่วงหลังบอลไทยมันเกิดขึ้นแต่ผมเนี่ยผมชอบนะผมชอบวิถีแบบนี้มันก็ไม่แปลกเลยที่เวลาเราเห็นทีมชาติญี่ปุ่นกลับมาเล่นให้กับทีมชาติเนี่ยมันโคตรโหดเลยเอานะอย่างเกมฟุตบอลโลกล่าสุดเนี่ย2เกมยิงคู่ต่อสู้ไป12ลูกคุณผู้ชมมันบ้าบอมากนะครับมัน คือนี่มันคือ overpower มากคือวันนี้ญี่ปุ่นเนี่ยผมเข้าไปส่องในเว็บ Soccerway ที่เมื่อก่อนก็จะมีพื้นที่คอลัมน์เกี่ยว กับเอเชียกลยุทธ์เอเชียวันนี้ยกเลิกคอลัมน์เอเชียแล้วนะครับไม่ทำแล้วไปทำคอลัมน์เกี่ยวกับ ระดับโลกแล้ว ผมก็เลยมองว่านี่แหละเขาสามารถที่จะยกระดับไปอีก step หนึ่งดังนั้นเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะว่าถ้าหากบอลไทยอยากจะเก่งขึ้นนะครับอยากจะได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ การให้พื้นที่ของทีมชาติไทยกลับมาศักดิ์สิทธิ์แบบ 100% ผมว่านี่เป็นโอกาสขั้นดีเลยนะคือถ้ามองในแง่ของนักเตะยังไงนักเตะอยากติดทีมชาติอยู่แล้วแต่บางทีก็กลัวไงกลัวมาติดทีมชาติแล้วโอ๊ยโค้ชไม่ให้โอกาสบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมเห็นในยุคอิชิเนี่ยคือใครทำได้เขาชัดเจนเขามีเหตุและผลในการมารองรับนักฟุตบอลแล้วมันก็ทำให้นักฟุตบอลเนี่ยเข้าใจถึงแก่นแท้ของปรัชญาที่เขาต้องการนะครับซึ่งมันก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ แต่สำหรับมุมผมเนี่ยผมว่าวันนี้นะสโมสรในประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องปรับ mindset ใหม่แล้วนะคือถ้าทีมชาติไทย กลับมาศักดิ์สิทธิ์ได้จริงๆนะครับนักเตะที่ติดทีมชาติคือนักเตะที่ได้ทั้งประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติได้ทั้งมาเล่นให้กับทีมชาติมูลค่าดีดขึ้นไปอีกนะหรือส่งนักกีฬามาให้ทีมชาติไทยแล้วกลายว่าเขากลับไปเก่งขึ้นกลับไปมีค่าตัวเพิ่มขึ้นสโมสรเห็นแบบนี้ผมว่าสโมสรไม่ปฏิเสธหรอกสโมสรก็เอาเพราะว่าเอ้ยโหส่งมาเล่นทีมชาติดังขึ้นสโมสรดังขึ้นทุกอย่างวันนี้ผมว่าจิตวิทยาของอิชิใช่เลยนะครับเพราะผมก็เชื่ออันนี้ผมมองในมุมมองสโมสรนะผมเข้าใจนะสโมสรบอกบางทีส่งมาทีมชาติไม่ได้อะไรเลยอ่ะ คือซ้อมมาแบบเต็มถังมาแคมป์ทีมชาติไทยก่อนหน้านี้นะกลับไปก็อีดิทอีโรยอะไรเงี้ยแต่วันนี้พออิชิเขาทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมว่ามันก็เป็นการกระตุ้นให้สโมสรรู้สึกได้ว่าเฮ้ยนี่โอกาสของกูเลยเว้ยถ้ากูส่งนักเตะมานักเตะแม่งเล่นได้ยิงได้โอ้โหลูกค้าแฟนคลับ FC มาเพียบนะแล้วได้เกียรติยศอีกนะครับเพราะว่า ผมว่าอยากเห็นจุดหนึ่งจุดที่สโมสรนะครับสโมสรเป็นเหมือนสายเลือดหลักอยู่แล้วนะนักกีฬาต้องเล่นอาชีพอยู่แล้วแต่อยากเห็นจุดที่สโมสรเนี่ยออกมายกย่อง ว่าคนนี้แม่งติดทีมชาติเว้ยแล้วคนนี้พาทีมชาติไทยไปเล่นรอบสุดท้ายฟุตบอลเอเชียนคัพไปเล่นในระดับฟุตบอลโลกพาทีมชาติไทยไต่เต้า ranking FIFA Day มันกำลังจะเป็นแบบนั้นครับแล้วผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าใน way ของอีชีแบบนี้อนาคตเกิดขึ้นได้นะครับผมเชื่อแล้วผมเชื่อในวิถีนี้แล้วแต่มันก็ต้องอยู่ที่ ความสามัคคีร่วมกันอนาคตเชื่อผมเถอะนักเตะแต่ละคน ทุ่มทุกวิถีทางอยากเล่นให้กับทีมชาติแน่นอนถ้าวันนั้นสำเร็จจริงๆไม่ไกลครับที่เราจะได้สัมผัสผมมันไม่ได้ feeling นี้มานานแล้วนะ feeling ที่แบบโอ้โหเจอกับทีมใหญ่ๆแล้วแม่งสู้ได้เว้ยเจอกับทีมในระดับเดียวกันแล้วแม่ง เอาชนะเขาได้เว้ยแล้วเจอกับทีมที่เป็นรองกว่าตบชนะขาดเลยมันต้องแบบนี้ครับทีมชาติไทยแล้วผมขอยกมือนะว่าอิชิทำต่อไปครับลุยต่อไปแล้วผมเชื่อว่าวันนั้นมาถึงอย่างแน่นอนนะครับ
รู้สึกว่าเสียดายครับโอกาสที่เราจะได้เจอกับทีมระดับ
ロシア戦が試合できなかったどう思いますか？
まあ、それは非常に残念だと思います。まあ、でも、ベトナムのね、国内ではああいう大きな台風の影響で、まあ、亡くなった方とかも、まあ、いたので、まあ、それは本当に仕方ないなと。
ก็เสียดายมากๆนะครับเกมที่เราไม่ได้เจอรัสเซียแต่ด้วยสถานการณ์ภายในประเทศของเวียดนามที่เขาเกิดอุทกภัยเนี่ย ก็มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้นะครับก็เสียดายมาก
เกมเจอเวียดนามครับปกติเราเองก็ไปเยือนเวียดนามโอกาสที่ชนะเนี่ย ค่อนข้างจะน้อยส่วนใหญ่จะเสมอแต่ครั้งนี้เราไปชนะได้อย่างไรบ้างครับแต่ว่านักเตะใหม่ของเราหลายคนด้วย
あと、ベトナム戦いつもアウェーゲームに結構、勝てること難しいんですので、今回勝ちまして、どう思いますか？また、新しい選手、タイ人の、代表の評価はどうでしょうか？
まあ、まず、過去のことについてはね、選手も違いますし、まあ、監督も違うので、まあ、なんとも言えないですけども、まあ、でも、まあ、今回の、新しく入ったメンバーは、期待通りの、仕事をしてくれたと思いますし、まあ、練習も本当に全員が集中した中で、いい準備ができたからこそ、まあ、そういう選手も活躍できたんじゃないかなというふうに思っています。
ก็โค้ชก็มองว่าในเรื่องอดีตที่ผ่านมามันเป็นอดีตที่คือ ปัจจุบันคือไม่ว่าตัวโค้ชหรือนักบอลก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเราจะไปเทียบตรงนั้นก็ไม่ได้แต่ส่วนเรื่องพูดถึง การประเมินนักเตะครั้งนี้ก็มองว่า นักเตะก็ทำตามที่โค้ชคาดหวังไว้แล้วมีการนักเตะทุกคนเนี่ยตอนที่ไปที่แคมป์เนี่ยมีการมุ่งมั่นตั้งใจในการซ้อมและทำตามหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะทำให้ผลการแข่งขันเนี่ยมันออกมาตามที่ มันก็ดีตามที่เราคาดหวัง
จากนี้ไปก็เหลือโปรแกรมคิงครับแล้วก็รัสเซียครับตอนนี้เริ่มวางแผนเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
次のキングスカップ
選手がいるリーグをしっかり見ながら、いいパフォーマンスの選手っていうのを選びたいなと思います。
ก็จากนี้ไปเราก็จะไปดูนักเตะในไทยลีกแล้วก็จะเรียกหรือคัดนักเตะที่มีผลงานที่ดีจากการเล่นไทยลีกมา
หลายคนที่ไปหน้าใหม่ๆโดยรวมของเกม
新しい選手、新しい代表は全体的にはどうでしょうか、良かったでしょうか。
今回
はい、そうですね、タイ代表の若い選手。
さっきも言った通り、期待通りの、働きをしてくれたんじゃないかなと。
ก็ที่โค้ชตอบไปแล้วนะครับว่าทุกคนก็ทำตามเป้าหมายที่โค้ชคาดหวังไว้นะครับและตั้งเป้าไว้
あとその若い選手だけじゃなくて、今回、タイリーグでプレーしている選手に対しても、やっぱり、リーグでの各クラブでのプレーの質を上げてほしいっていう話はしたので、全体的なレベルアップっていうのは必要だと思います。
เพราะอีกอันนึงไม่ใช่ว่านักเตะ ใหม่อย่างเดียวหรือนักเตะรุ่นใหม่หรืออายุน้อยอย่างเดียวโค้ชประมาณว่าก็บอกว่าหลังนี้ไปเวลากลับสโมสรพยายามทำตัวหรือว่าพยายามพัฒนาตัวเองให้เลเวลมัน up ขึ้นไปมากกว่าที่เราอยู่ตรงณจุดนี้ประมาณนี้ครับก็ได้บอกนักเตะไปหลังจากกลับจากแคมป์ทีมชาติไทยครับ ได้ไหมครับ
ให้ถึงเกมล่าสุดกับที่เราเจอเวียดนามครับเป็นยังไงบ้างโดยรวมภาพรวมของเกม
ผมคิดว่าเราก็แบบเราเล่นดีครับ ก็ดีใจมากที่ชนะได้ ผมคิดว่าแบบเวียดนามเขาแบบเขามีทีมดีเขาแบบ อยู่ด้วยกันนานแล้วนานกันนานครับเรา ทีมเราก็แค่แบบมีคนใหม่มาเยอะมากก็ผมคิดว่าแบบดีมากเราชนะได้ครับ
การไม่ลงเล่นเป็นตัวจริงของชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างของประธาน
ผมก็ happy มากดีใจมากที่มีโอกาส โค้ชสตาฟที่เชื่อผมที่ผมลงเล่นได้ครับผมก็ดีใจมากที่มีโอกาสครับ
จากนี้ตั้งเป้ากับทีมชาติ ชุดใหญ่ยังไง หวังว่าจะลงเล่น
อะไร
Target with the A team.
ก็พูดจริงๆนะผมแบบอยากชนะทุกเกมครับก็อยากทำดีทุกเกมก็ อยากให้แบบแฟนบอล ดีใจอยากให้ประเทศไทยแบบดีใจครับ
แล้วเกมที่ไม่ได้เตะรัสเซียรู้สึกเสียดายไหมครับ
ก็เสียดายมากครับอันนี้เป็นเกมใหญ่ครับที่แบบเรา chase เราได้ครับก็เสียใจมากก็รัสเซียเป็นทีมดีก็
จากนี้หวังที่จะติดทีมชาติต่อเนื่องเลยไหมครับที่ครับหน้าที่รออยู่ในเดือนหน้าหวังว่าจะมีชื่อโจนาธานไหมครับ
โอ้อันนี้ผมไม่รู้ครับแต่ผมอยากติดครับก็ ต้องให้โค้ชสตาฟ decide ครับ แต่ผมพร้อมทุกทีครับ
โจนาธานรู้สึกผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นไหมครับหลังจากถูกเรียกกลับมาติดทีมชาติรอบเนี้ยก่อนหน้านี้เหมือนกับมีกระแสหลายรอบแล้วแหละอยากให้โจนาธานกลับมาติดทีม พอมีชื่อรอบเนี้ยรู้สึกว่าผ่อนคลายความรู้สึกเราผ่อนคลาย relax มากขึ้นไหม
ผมก็คิดว่าแบบ ผมก็แบบผมดีใจอ่ะที่มีชื่อตอนนี้คือ ผมก็แบบอยากทำแบบทำดีที่สุดทุกครั้งเลย ผมสู้แบบทุกเกม ผมคิดว่าทุกคนรู้ผมสู้ทุกเกมก็อยากชนะทุกเกมด้วยครับ
แล้วอย่างไปรอบนี้กับบรรยากาศกับในทีมกับพี่ๆเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมคิดว่าแบบดีมากครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยแบบvery easy อะที่ อยู่ด้วยกันครับ
ปรับตัวดีขึ้น
คือดีขึ้นมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ